คำเตือนดูคลิปนี้ก่อนที่อุปกรณ์ในมือของคุณนั้นจะหายไปตลอดกาล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับนัชชาที่ช่อง natchatncy กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยค่ะนัชชาจะมารีวิวแอปที่มีชื่อว่า Find My ที่ติดอยู่ในโทรศัพท์ของเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เป็นแอปนะคะที่พัฒนามาจาก 2 แอปด้วยกันนั่นก็คือแอป Find My Friend และแอป Find My iPhone เขานะคะได้มีการนำมารวมกัน แล้วทำขึ้นมาเป็นแอป Find My ขึ้นมา เราต้องมีการอัปเดต iOS ของเราให้เป็นเวอร์ชัน13 ก่อนเนาะ เพื่อที่จะทำงานแล้วก็รองรับกับตัวแอป Find My นี้ค่ะ เขาได้มีการพัฒนามาจาก 2 แอป อย่างที่นชชาบอก เขาเลยมีหลักการทำงานที่มันโอเคขึ้น เพราะเขาได้มีการพัฒนาแล้ว โอเคขึ้นยังไง นั่นก็คือการที่เขานะคะ สามารถเชื่อมต่อหรือว่าระบุหาสิ่งที่เราทำหายไปได้เนี่ย โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตเลย แล้วหลักการการทำงานของมันเนี่ยทำงานยังไงล่ะใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่าหากนัชชานะคะทำโทรศัพท์มือถือหาย หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งของเราที่มีหรือว่าเครื่องของเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้ เขาจะปล่อยตัวคลื่นที่มีชื่อว่า Bluetooth Beacon กินไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคมันเป็นแค่ชื่อคือนั่นแหละ มันจะเป็นชื่อว่า Bluetooth Beacon เขาจะปล่อยตัวคลื่นนะคะ ที่มีความถี่ต่ำออกไป สิ่งนี้พอเขาปล่อยคลื่นออกไปแล้วอ่ะ มันก็จะไปหาตัว Apple Device อื่นๆ พอมารู้เนี่ย มันก็จะรู้ตำแหน่ง แต่พอเวลาที่มันไม่ได้เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต หรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อ มันจะบอกตำแหน่งสุดท้ายที่เราได้เชื่อม แต่สมมติถ้าหากมีการได้เปิดเครื่องเชื่อมต่อใหม่ มันก็จะอัปเดตให้ แล้วก็จะมาบอกในแอปนี้ค่ะ และสิ่งที่เราต้องมีนะคะ ก่อนที่จะมาใช้แอป Find My นั่นก็คือตัว iCloud ที่เราเนี่ยจะมาเชื่อมกับ Apple ID ตัวนี้เราต้องมีอยู่ใน เครื่องของเราอยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราจะแบบว่าไป โหลดแอปอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องมีตัว Apple ID สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ผูกไว้กับตัวแอป Find My และหลายๆคนอาจจะสงสัยอีกว่า เฮ้ยพี่ค่ะแต่หนูมีแค่แบบโทรศัพท์อะไรเงี้ยที่เป็น iOS เครื่องเดียวแล้วมันหายไป มี Apple ID เดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหากใครมี Apple ID หลายอันแล้วอันนั้นหายไปใช่ไหมอ่ะเราสามารถตามหาได้ค่ะ โดยการที่เรานะคะเข้าไปที่ Safari แล้วก็พิมพ์ว่า www.icloud.com/find พิมพ์เข้าไปหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีอะไรให้กรอกนั่นก็คือตัว Apple ID ของเรากรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใช้ตัว Apple ID ของเราในเครื่องของคนอื่นได้ หรือ Apple ID ของอื่นในเครื่องของเราได้เช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะที่นัชชานะคะจะมาพูดถึงในตัวแอปนี้นั่นก็คือแอปนี้สามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ หากอุปกรณ์ของเรานั้นหายไปจริงๆ เนาะ อันนี้คือนัชชาได้มีการทดสอบแล้วก็ลองของตัวนัทเองแล้วว่า มันทำอะไรได้บ้างเนาะ อ่ะ อย่างแรกเราก็สามารถมาดูได้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างและอยู่ตำแหน่งไหนนะตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันทำได้นั่นก็คือการที่ให้เล่นเสียง ล็อกหน้าจอแล้วก็ลบข้อความ เอ้ย ลบแบบเหมือนล้างเครื่องไปเลยค่ะทุกคน คืออันนี้คือนัชชาไม่ได้ลองนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็อาจจะแบบนัชชาขอมาอธิบายฟังก์ชันแรกกันก่อนละกันเนาะว่ามันมีการทำงานยังไง ตัวเล่นเพลงเนี่ยมันคือการที่กดเล่นหากเราหาสิ่งนั้นไม่เจอ คือบางทีเราก็ <laughs> แอปนี้ก็เหมาะกับนัชชาเหมือนกันนะ เพราะว่าขี้หลงขี้ลืมว่าเฮ้ยเราไปวางไว้ไหนอะไรเงี้ย โดยการที่เราพอกดนะคะ มันก็จะปล่อยเสียงเพลงออกมาจากโทรศัพท์ หรือว่าจากสิ่งอะไรก็ตามที่เราทำหาย ตัวนี้คือมันนะคะก็จะส่งเสียงแม้กระทั่งเราเปิดโหมดปิดเสียงก็ตาม มันก็จะส่งเสียงให้เรา อันนี้นัชชาเคยลองกับทั้งโทรศัพท์ MacBook หรือกระทั่งหูฟัง Airpods นะคะ อันเนี้ยมันก็ส่งเสียงได้เหมือนกัน คือแบบเป็นอะไรที่ work มากๆในการที่เราจะตามหา คือมันเหมาะอะค่ะ ในการที่แบบสมมตินะเราวางไว้ไหนมันก็ส่งเสียงเนาะ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะคะนั่นคือการล็อกนั่นเอง คือล็อกอุปกรณ์ของเราไปเลย แล้วก็สามารถส่งข้อความเพื่อจะไปขึ้นข้างหน้าจอเลยว่า โทรมาเบอร์นี้นะ หรืออะไรอย่างนี้ มันจะล็อกอยู่อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาไม่มีทางที่จะปลดล็อกอะไรอย่างนี้ได้ จนกว่าเรานะคะจะไป กดยุติในตัวเบราว์เซอร์ที่เราไปทำตั้งแต่แรก สมมตินัชชาทำใน iPad ก็มากดหยุดในนี้อะไรเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะไม่หายไป ส่วนอันที่ 3 นะคะก็คือ erase นั่นคือการลบไป ก็คือแบบเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราตามหาตำแหน่งสุดท้ายเขาลบปื๊ดตาตืดล็อกหน้าจอโทรมาไม่โทรสักทีอะไรเงี้ย แล้วข้อมูลนัชชาเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีข้อมูลที่สำคัญอะไรอย่างนั้น ก็เลยเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่เขามีให้เราว่าให้ลบแล้วก็ปล่อยลงไป แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ โอเค จากประสบการณ์ใช้จริงของนัชชานะคะ ในการที่ลองเนี่ยแหละก่อนที่จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยนัชชาก็ได้มีการลองปิดเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าหากคนที่เอาไปแล้วเขาปิดเครื่องหรืออะไรเงี้ยนัชชาก็ลองใช้ตัวฟังก์ชันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่ให้เขาส่งเสียงออกมาว่า ถ้าหากเราปิดเครื่องแล้วส่งเสียงมันจะดังขึ้นไหม มันก็บอกนะคะว่าแบบ มันจะดังขึ้นต่อเมื่อเครื่องนี้ได้ถูก connect อะไรเงี้ย นี่ก็คือแบบเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งได้ไหมอย่างนั้นเหรอ คือเรากดเอาไว้ก่อนก็ได้สมมติว่าหากเครื่องนั้นอะหายไปจริงๆแล้วมันปิดเครื่อง แต่ถ้าหากเขาเปิดเครื่องเมื่อไหร่ หรือว่าเขาได้มีการ connect เมื่อไหร่ มันก็จะดังขึ้นทันทีนะคะ โดยที่มันก็จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเรามากดหยุดในนี้ คือนัชชาเคยก่อนที่จะแบบมารู้จากแอปเนี้ย คือเคยทำตัวเนี้ยหายไปข้างนึงเพื่อนๆ คือมันเป็นสิ่งที่แบบเจ็บปวดมาก คือหูฟังมันหายไปข้างนึงใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ไปหาวิธีว่าเฮ้ยเราจะตามหาได้ยังไงอะไรอย่างงี้ ก็ไปเจอตัวแอปเนี้ยแหละ แต่คือแอปเนี้ยมัน ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเขาบอกว่ามันต้องเหมือนเข้ามาลงทะเบียนคือ feel ลงทะเบียนอะ get ไหมแบบเข้ามาดูแอปนี้ก่อนว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้ก่อนที่เราจะสามารถตามหาได้ อันนี้นัชชาไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ถ้าหากใครรู้สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวแอปที่มีชื่อว่า Find My ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย แล้วก็ขออวยพรนะคะ ขอให้ของทุกคนเนี่ยอยู่ครบสมบูรณ์โดยที่เรานะคะ ไม่ต้องมาใช้แอปนี้ในการตามหาที่แบบว่ามันน่าเจ็บปวดหัวใจเนาะเพราะนัชชาเข้าใจดีเพราะว่าเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเหมือนกัน โอเคค่ะ ถ้าหากใครนะคะมีความรู้เพิ่มเติมต่างๆเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิม วันนี้นัชชาขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย